เรื่องมันมีอย่างนี้ไว้ทุกคน ในขณะที่ผมเข้าเซิร์ฟมาเพื่อหาตำแหน่งฟาร์มเงินของผมนะ มีผู้เล่นคนหนึ่งเลยพิมพ์ว่ามีคนไทยไหม มีคนไทยไหม ผมก็เลยบอกว่ามี แล้วเขาก็บอกว่าอยู่ไหน ผมก็เลยบอกว่าผมอยู่สะพาน ซึ่งผมหมายถึงสะพานข้างหน้าผมนี่นะเขาถามว่าทำไมเวลผมเยอะจัง ก็ผมเล่นนะผมแข่งรถบ่อย มันก็เลยเวลเยอะ แล้วอยู่ๆเขาก็พิมพ์อันนี้มา ผมก็บอกฮะ นายพิมพ์อะไรอ่ะ แล้วผม แล้วเขาก็พิมพ์มาต่อเราอยู่สนามแข่งรถอันที่หก ซึ่งผมก็ถามต่อไปว่านายอยากแข่งกับเราเหรอ คือเขาไม่แข่งเลยผมก็งงว่าเอ้าแล้วเขาจะถามแล้วเขาจะบอกเราทำไม แล้วเขาก็ถามว่ารถผมอะคันละกี่บาท ผมก็บอกรถฟรี แล้วกี่บาทอะดูราคาไม่เป็นอะรถมันฟรี แล้วมันก็บอกว่ารถรถของเขาอะคันละหนึ่งแสนจะแข่งไหมล่ะเขาบอกได้รอก่อนนายอยู่ไหน โอ้ใช่รถคันนี้เลย ขอแก้ขอเปลี่ยนก่อนขอเปลี่ยนก่อน เอ้ยเขาจะแข่งว่ะ <laughs> ไปแล้ว อะไรอ่ะรถผมคันถูกๆเอง คันเท่าไหร่เองวะอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนก็ได้มามาขออีกทีไอ้น้อง เจอรถจิ๊บหน่อยเป็นไงโหรถเองแรงไปเยอะ <laughs> แซงแซงยาวมากแซงแบบโอ้โหแซงเยอะแซงเกินแพ้รถจิ๊บได้ไงวะเอาไม่แกล้งไรหนุ่มมาเร็วมาเร็วเอาใหม่เอาใหม่ไม่แกล้งแล้วก็ได้วะเราเคยขับเรารู้อ๋อคืออยากชนะกูแหละว่างั้นเถอะอ่ะเปลี่ยนให้หน่อยเปลี่ยนให้หน่อยอ่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็หาว่าเออแพ้นู่นนี่นั่นอีกรถไหลอ่ะเอ้ยรถไหลอ่ะเพื่อนรถไหลห้าสี่สามสองหนึ่งไปเฮ้ยไหวเปล่าไหวเปล่านะโอ้เรานำเกินไปวะอย่างนี้เขาก็ไม่เล่นกับเราดิวะ <laughs> ซื้อล้อล้อล้อ ล้อล้ออะไรวะอ๋อล้อแต่งล้อเอาเองไงใช้ลายแมงมุมใส่เข้าที่ล้อเท่ใช่ไหมล่ะ <laughs> แอคหน่อยแอคหน่อยแอคเด็กหน่อยอ้าวไม่เท่ <laughs> แล้วนายถามทำไม <laughs> บอกล้อกูไม่เท่ ใช่มันก็ไม่เท่กูใส่ให้มันแปลกตาแต่ผมใส่ให้มันแปลกๆไปงั้นแหละเอ้ยทำไมเขาจูนอย่างนั้นน่ะมันก็ยกล้อดิล้อล้อมันลงไม่เต็มสามล้อมันจะไหวเหรอวะ เอ็งแน่ใจนายหนุ่มเอ้ยมีจูนตามมีจูนตาม <laughs> มีปรับตาม ล้อไม่แบะมันยกล้อน่ะ ว่ายกล้อชัวร์ทรงเนี้ย เอาไปแล้วทิ้งเลยทิ้งเลยจังหวะนี้ โอ้รถฟักทองสุดแล้วอ่ะ สิบวิ <laughs> ยังยังคาใจอยู่ยังคาใจอยู่ <laughs> จูนตามก็ไม่ชนะ <laughs> เออ ขอลองขับรถนายหน่อยอ่ะลองลองให้ลองไหนขอดูดิรถเขารถเขาเป็นไงวะเอ้า ขอลองขับรถกูแล้วมึงไม่เปิดรถมึงด้วยไอ้บ้า เออก็เรามันสายจูน มันสำคัญ ที่ว่าใคร ใครอยู่ หลังพวงมาลัย <laughs> ขิงหน่อยเอาละครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right.